น่นอนว่าโซนี่เขา confirm แล้วว่าจะทำ One Punch Man ฉบับ live action หลังจากที่มีการประกาศสร้างออกไปเนี่ย มันก็เกิดกระแสการ casting นักแสดงเกิดขึ้นครับ บนโลกโซเชียล คู่แรกเลยครับ นั่นก็คือเดเวนจอห์นสันกับเควินฮาร์ตที่ชาวต่างชาติเนี่ยโหวตให้สองคนนี้มารับบทเป็นไซตามะกับจีนอส โอ้โห จีนอสกูทรงผมยุคไฮไฟไหมเนี่ยโอ้โหเดอะล็อก แต่จริงๆสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่เล่นบทได้ดีนะ เออบทบู๊บทแอคชั่นบทตลกพวกเขาเล่นได้ดีเลยนะ ถ้ามาเล่นไซตามะเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับ แต่มันก็ถามว่าเหมาะสมไหม <laughs> ก็ถามรูปไปคนต่อไปครับเจมส์แม็กอวอยคนนี้เป็นนักแสดงที่ความสามารถดีมากๆ ใครเคยดูเรื่อง Spin หรือเรื่องแก๊สเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหแม่งเล่นแบบสุดยอดนะ มันก็คงไม่ใช่ปัญหาหนักหนาสาหัสอะไร ถ้าแกจะมารับบทเป็นไซตามะ เฮ้ยทำไปเล่นไปชาวต่างชาติเนี่ยอวยแกเยอะเหมือนกันนะ ให้มารับบทนี้ ผมว่ามันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าตัวเจมเนี่ยเขาจะมีอายุที่เกินการ์ตูนไปเยอะหน่อย ก็ไม่แน่ครับ ใครจะไปรู้ล่ะว่าตาเจมแม็กอวอยเนี่ยอาจจะมารับบทเป็นไซตามะก็เป็นได้ครับ ถ้ามาเล่นนี่คือแกจะได้เป็นฮีโร่เพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยนะ แกก็เคยเล่นเป็นศาสตราจารย์ X ไปแล้วใน X-Men เจสันสเตแธมคุณอย่าเพิ่งคิดว่าเจสันเล่นได้แต่บทบู๊จริงจังคิดเครียดนะครับ บทบู๊หลุดโลกในเรื่อง Spy แกก็เล่นมาแล้วครับ ในเรื่องนี้เจสันอย่างรั่วเออผู้กำกับเหมือนเอาเจสันมาฆ่าฮะ ความดีความเท่ที่สะสมมาใน Transporter เนี่ยไปหมดเลยครับ เมื่อเจอเรื่อง Spy ก็เป็น choice อีกตัวหนึ่งที่ชาวต่างชาติครับอยากให้มารับบทเป็นไซตามะ ประเด็นคือเจสันแกจะยอมเล่นบทนี้หรือเปล่า ไม่ค่อยเห็นแกเล่นหนังฮีโร่เท่าไหร่ด้วย แล้วตัวเจสันเองก็เป็นนักแสดงที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้อยู่พอสมควร คืออยากจะบู๊อยากจะต่อยนานๆ แต่ด้วยความที่เรื่อง One Punch Man เนี่ยไอตัวไซตามะเนี่ยมันต่อยหมัดเดียวพ่องตายใช่ไหมฮะ มันก็อาจจะไม่ค่อยถูกจริตเจสันเท่าไหร่ เพราะถ้าเวลาเข้าฉากบู๊แกก็อยากจะโชว์นานๆหน่อยไม่ใช่มาต่อยหมัดเดียวจบ จริงๆผมมองว่าเจสันเนี่ยเหมาะกับบทคิงมากกว่า ถ้าให้แกมาเล่นเป็นคิงเนี่ยผมเชียร์เต็มที่เลยนะ เอาดิในเรื่อง Spy ยังยอมไปเล่นเป็นตัวตลกได้ครับทำไมในเรื่อง One Punch Man โซนี่จะจ้างมาให้เล่นบทคิงไม่ได้เหมือนกัน พูดถึงคิงแล้วขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ มันก็มี choice นักแสดงอีกคนนึงที่แฟนๆอยากให้มาเล่นเป็นคิงเหมือนกัน นั่นก็คือปู่อาโนนเฮ้ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ถ้าเอาลุงอาโนนมาเล่นเป็นคิงเนี่ยเพียงแต่ว่าลุงอาโนนแกอาจจะมีอายุมากหน่อย แต่ด้วยความที่สมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้ว แล้วโซนี่ก็เงินหนามาก ถ้าเขาจะทำคิงเป็นแบบ ซี จี ให้อาโนนหนุ่มเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร และตัวบทคิงเนี่ยผมเชื่อนะว่าเขาไม่ทำให้มันเด่นออกหนึ่งชั่วโมงเต็มหรอกครับ คนต่อไปครับวินดีเซล คนนี้เป็น choice ที่ผมรู้สึกค้านมาก รู้สึกไม่เห็นด้วยกับชาวเน็ตที่อยากให้เขามารับบทเป็นไซตามะ เหมือนเอาคนหัวล้านมาใส่จีวรพร้อมบิณฑบาตมากกว่าครับ นี่ถ้าเดินผ่านหน้าบ้านผมในตอนเช้าเนี่ยผมเอาแกงเขียวหวานถวายแล้ว เพราะผมมองว่าวินดีเซลหลังๆมาเนี่ยแกไปเล่นหนังเรื่องอื่น แกเป็นตัวเองเลยครับ ไอ้เหี้ยไปเรื่องไหนๆกูก็นึกว่าโดมินิกทอเรโตดูเรื่อง Bloodshot เนี่ยมองยังไงก็เป็นพี่ดอมครับ ถ้าได้รับบทเป็นไซตามะจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นไซตามะที่รักครอบครัวขึ้นมาทันทีครับแม่งอยู่กับจีนอสจะพูดแต่แบบนี้แหละฮะ เราคือครอบครัวจีนอส กูว่าตั้งชื่อ One Punch Family Man เถอะ เจสซี่ไอเซนเบิร์ก ไอฉากที่แกพูดดิ้ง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 ในแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนี่ยังหลอนอยู่เลยนะ เหมือนว่าชาวต่างชาติเนี่ย เห็นนักแสดงคนไหนที่โกนหัวหรือว่าเป็นคนหัวล้านเนี่ย จะหยิบมาให้เป็นไซตามะอย่างเดียวเลยครับ แม้แต่บ้านเราครับก็ยังมีชาวเน็ตยกให้พี่แจ๊ดเป็นไซตามะเลยไรอันเรโนแม่คนนี้ เรื่องความเกรียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะเป็นเจ้าพ่อแห่งความเกรียนของจริงครับ เกรียนทั้งในจอและนอกจอ ถ้าได้เป็นไซตามะเนี่ยจะไม่ได้มีแค่ความเกรียนความตลกอย่างเดียวครับ จะกลายเป็นไซตามะขี้แซะด้วยฮะ ไม่แน่เหมือนกันนะ อย่าลืมว่าไรอันเรโนเนี่ยก็เล่นหนังให้ค่ายโซนี่มาเยอะเหมือนกัน วันดีคืนดีไอโซนี่มันอาจจะทำตามใจแฟนๆ เอาไรอันเรโนเนี่ยมารับบทเป็นไซตามะก็เป็นได้ หลายคนบอกว่าไรอันเป็นคนที่เล่นบทตลกบทเกรียนได้ดี แต่เขาแสดงสีหน้าออกมาไม่ค่อยดีครับ และตัวไซตามะเนี่ยหน้ามันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาครับ เดี๋ยวหล่อเดี๋ยวเอ๋อเดี๋ยวหน้านิ่ง มันไม่เหมาะหรอกพี่ อ่ะ มึงเอาโทบี้แม็กไกวไหม ในสไปเดอร์แมนนี่คือทำหน้าได้หลากหลายเลยครับ บางหน้านี่ทำซะกูหลอนอะแล้วก็อีกตัวเลือกหนึ่งครับ นั่นก็คือการ casting แบบใช้นักแสดงญี่ปุ่นไปเลย เหมือนเรื่องซามูไรเอ็กหรือ Death Note ส่วนเรื่องบทหนังจะเป็นยังไงเนี่ยผมไม่พูดแล้วกันนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อน ส่วนเรื่องปีศาจ monster ในหนังเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ ระดับโซนี่จัดเต็มอยู่แล้วเนียนแน่นอน ใครที่นึกภาพ monster ไม่ออก คุณสามารถดูได้จากเกม One Punch Man The Strongest เพราะนี่ไม่ได้มีแค่ monster เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม คุณสามารถต่อสู้ได้ และยังมีฮีโร่อีกมากมายที่คุณสามารถเจอได้ในเกม เช่นไซตามะ จีนอสโซนิกรวมไปถึงตัวอื่นๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงรอผู้ใหญ่บ้านมาตัดริบบิ้นครับ เข้าเกมสิฮะ เล่นโชว์มันเลย ดูซิว่าจะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่า จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ service แฟนๆวันพันมาก แม้แต่เพลงประกอบเนี่ยยังใช้เพลงของวันพันแมนเลยครับ เริ่มต่อสู้ มาทีมผมเนี่ยจัดเต็มเฮ้ยใจเย็นมูเมนไรเดอร์ เออแม่ไปโกรธใครมา ดูนี่ อืม ทุบ ทุบหน้า หน้าตาปีศาจมันไม่หล่อไง เกิดทุบให้มันหล่อได้ นี่ฟัน ปกติอยู่บ้านไม่ค่อยได้ฟันปีศาจครับ ฟันอย่างอื่น ฟันต้นไม้ เออ ตัดต้นไม้ ไอ้บ้า นี่คำรามยุติธรรม มาสยบบ้าน เออ นี่โจมตีต่อเนื่อง โอ้โห คือหลักๆในเกมเนี่ย เราสู้กับ monster สู้กับศัตรูครับ เพื่อที่เราจะรอให้ไซตามะโผล่มาช่วยนะครับ เราตีมอนแทบตายครับ มันโผล่มาต่อยหมัดเดียว และเขาก็จะมีระบบสุ่มกาชา เอาฮีโร่มาช่วยสู้ ถูกใจแฟนการ์ตูนเลยครับ งานนี้มีฮีโร่ทุกคลาสจากการ์ตูนแน่นอนครับ ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนไม่ควรพลาดเกมนี้นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดเล่นกันได้แล้วนะจ๊ะ ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด Subscribe ช่อง JZB และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.